สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้ อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมอยู่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามว่าที่สี่ว่าเราอยู่เวียงจันทน์
มือที่สาม
มื้อที่สามเนาะมื้อที่สามแต่บรรยากาศคลายแรงๆเนาะทุกคนแล้ว
บรรยากาศฝนตกคันติ
เออบรรยากาศฝนตกแล้วก็อยู่ช่วงแรงๆเนาะแล้วก็มีกระเป้เนาะทุกคนมี
นี่ จะออกเดินทางอีกแล้ว
กระเป้คือเราสองคนจะออกเดินทางอีกเนาะออกเดินทางไปหมู่บ้านอ่าเขาเอิ้นว่า
หินเหิบ
เมืองบ่หรือว่าเมืองว่าไอพีหรือบ้าน
บ้านบ้านบ้านหินเหิบ
บ้าน
บ้านเราจะออกเดินทางไปบ้านหินเหิบเนาะเป็นครั้งแรกที่น้องบอมน้องยูจะไปเนาะทุกคนก็บ่ฮู้ว่าจะมีหยังให้แปลกหูแปลกตาเนาะก็น้องบอมน้องยูก็สิเก็บบรรยากาศอยู่บ้านหินเหิบมาฝากมาต้อนทุกคนเด้อ
เมือง แม่น แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังต้องรอติดตามเนาะว่าเฮาสิไปหมู่บ้านหินเหิบเฮ็ดหยังอันต้องแปลกหูแปลกตาเนาะเพราะว่าหมู่บ้านหินเหิบนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยัง
คือ อืมแม่น
<laughs> ต้องรอติดตามทุกคน
บ่เฮาฮู้แล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิมีบ่อนอ่าแปลกหูแปลกตาให้ทุกคนได้ลุ้นบ่เนาะต้องมีแน่นอนน้องบอมน้องยูคิดว่าและอีกอย่างเฮาก็สิท้าเพิ่นมารับเนาะตอนนี้ท้าให้อ้ายสายเนาะอ้ายสายผู้มากินข้าวนำเฮามื้อนั้นแหละเนาะเพิ่นมารับแล้วก็สิพากันขี่รถขึ้นไปหมู่บ้านหินเหิบเนาะทุกคนต้องไปเฮ็ดหยังก็รอติดตามน้องบอมน้องยูไว้เด้อเนาะ
อือฮึ ถ้า แม่น เฮา เฮาจะไปนำกันทั้งหมดมี
เอ้ยจ้าเออเออน้องบอมน้องยูเอ้ยจ้าไอ้จันไอ้สายแล้วก็
น้องบอมน้องบอมน้องยูคุณแม่ แม่น
น้าสาวอ่าน้าสาวเนาะ
น้าสาวน้าสาวไอ้ไอ้จันกับไอ้สายเนาะแต่ว่าไอ้พีเฝ้าห้องเนาะ
แม่น เฝ้าห้องเบิ่ไปเนาะ คนบ่รอแล้วเพิ่นเบิ่ไปนำ
แม่นเพิ่นเฝ้าห้องเนาะ
ไปเดี๋ยวเราก็ท่าให้ไอ้สายมาก่อนเนาะแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศเก็บไปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเจอกันตอนไอ้สายมาเด้อว่าทุกคนแบบเร่งรีบขนาดไหมตอนนี้เพิ่นมารับแล้วเนาะ
เอาเพิ่นอัดประตู
พอดีตาเวนตกดินมืดปิก
เอาไอพีสิมาดว่ะ
ไปเดี๋ยวเราขี่รถไปแล้วก็ไปเจอกันเป็นอย่างไรสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งเนาะ
ตอนนี้พวกเราสิขึ้นไปทางด่วนเนาะเพื่ออ่าการเดินทางสะดวกสบายเพราะเนื่องจากว่าฝนตก เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หินเหิบเลยเด้อ
ตัดภาพมาตอนเช้าเลยเนาะทุกคน คือบรรยากาศอยู่อ่าหินเหิบเนาะบรรยากาศดีดีเนาะแต่ว่าฝนตกบ่เมื่อคืนบ่มีฝนเนาะเมื่อคืนเนาะอาจว่าอยู่เวียงมีอาจจะมีฝนเนาะแต่ว่าอยู่พี่บ่มีฝนบรรยากาศอยู่หินเหิบก็ดีดีแหละตอนนี้น้องอยู่ตื่นเช้ามาเนาะโอ้นอนคักขนาดทุกคนนอนหลับดีขนาดบรรยากาศแบบป้าสดชื่นเนาะแล้วก็ทุกคนอาจถามมาว่าน้องยูมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวน้องยูจะมาตอบให้ทุกคนเลยเนาะน้องยูมางานดองเนาะน้องยูมาตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วเนาะทุกคนหกโมงเช้าแต่ว่ามืดแท้มืดว่าบ่เห็นอีหยังเลยเห็นแต่น้องยูมัวๆหน่อยเดียว ตอนมาหั้นบ่ได้ถ่ายให้คนเบิ่งเลยเนาะแต่ว่าอ่าตอนมาเมื่อคืนนี้คือน้องบอมเขาเมารถนะคะทุกคน น้องบอมเมารถแฮงเนาะมาอ่าแต่เวียงจันทน์มาฮอดหินเหิบใช้เวลาแค่ชั่วโมงปลายฮอดเนาะทุกคนชั่วโมงปลายฮอด แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าอ่าอ่าไปบ่อนอื่นสิจักชั่วโมงเนาะอันนี้เราขี่มาทางด่วนเนาะสองชั่วโมงปลายฮอดหินเหิบเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศเรือนครัวว่าตอนเช้านี้เพิ่นกะเกียมหยังแด่แล้วก็สิถ่ายเก็บกำอ่าบรรยากาศอยู่หินเหิบให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ว่าหกโมงเช้านี่คือว่าป้อบักเลิกๆแม่นบ่ทุกคน แต่ว่ามันเป็นหกโมงแล้วเนาะหกโมงจับอีหลีได้ทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็กูสาดกูเครื่องเมียน
เข้าวิวได้ปะ
สบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สบายดี เอฟ ซี
น้องบอม
สบายดีตอนเช้าเนาะ
<laughs> น้องบอมขี้เมารถ
กำลังเตรียมเครื่องออก
<laughs> ได้ใส่ยาใหม่นะคะทุกคน น้องบอมขี้เมา
ตอนนี้น้องอยู่กำลังพักอยู่เนาะ ก็ความลาบอันนี้เออจ้ะ งามเป็นพี่น่ะ งามแท้งามว่าเนาะจักหน่อยเดี๋ยวเฮาสิซอยซีนนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็บรรยากาศแจ้งแล้วเนาะแต่ว่าน้องอยู่อ่าบ่ฮู้ว่าจะพาทุกคนไปเลาะไสแด่เพราะว่าเรามาครั้งแรกเนาะตอนนี้ก็คือแบบน้ำหมอกลายแฮงขนาดเลยถูกไหม โอ้ถึงนี่เป็นวัดเด้เนาะเมื่อคืนนี่หมามืดแฮงบ่ได้เห็นเนาะอันนี้เป็นวัด น่าจะเป็นวัดแล้วก็ทางจะเป็นทางแดงปกติเนาะบ่บางบ่อนก็เป็นทางปูคอนกรีตบางบ่อนก็เป็นทางอ่า ยางเนาะบางบ่อนก็แบบนี้เลยทุกคนเฮงๆอันนี้ซ้ำมาเมื่อคืนนี้เนาะ นี่ คักขนาดเดียวมาเบิ่งอันนี้เพิ่นเอ็ดอันเดียวอันนี้ โอ้ปลูกยางพารา อันนี้กายางพาราบ่แม่นปลูกเนาะกายางพารา งามขนาดเลยบ่แม่ ติดตาละกำลังจะออกไป ปลูก ผู้สาวน้อยเนาะ <laughs> แบบ บรรยากาศดีนะทุกคนบรรยากาศน้องอยู่ว่ามันดีโอเคแล้วก็บ่ฝดเนาะแบบอยู่บ้านของน้องอยู่แหละ แบบดินดินอันเดอก็เป็นแบบ ดินอยู่บ้านเฮาทางอันเดอยังเป็นแบบทางแบบอยู่บ้านเฮาเลยนะ แต่แต่ว่า แต่ว่าอยู่ทางพี่จะมีบ่อนท่องเที่ยวหลายกว่าแต่ว่าเรายังบ่ฮู้ว่าเราสิพาทุกคนได้ไปเที่ยวบ่เนาะเดี๋ยวน้องอยู่จะอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งแต่ตอนนี้ยัง แต่ตอนนี้เรายังสิไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นสิอันนั้นถาม เอาไปเอ็ดเด้อแม่ตู่
เอาไปเสื้อผ้าขวัญนะ
โอ้
ได้เนาะก็เลยมากินเฮียนอ่ะแท้เอาว่า
แม่นเด้อ สิเอาเบอร์มันอีกหวะ
เออ จะได้เบอร์มันเองเอาเบอร์ซอยหมดอ่ะ
อืมเอาเบอร์มันให้แม่ตู่ก่อน
ไม่คิดจังหมดบ่ไม้อ่ะ
ทุกคนบรรยากาศโอเคอยู่บรรยากาศเนาะ ได้ลงวันนี้ก็สิแม่นนาค้างนา ป้าหนากวางขนาด โอ้ต้นอันเดียวอันนี้น่ะ เฮ้ยแปลกหูแปลกตา ย่างเลาะไกลบ่ได้เนาะ <laughs> ย้าน <laughs> อยู่เกอวัดพุทธ <laughs> แจ้งเขาก็ย้านได้เขานะ <laughs> แจ้งเสนอเขาก็ย้านเนาะ บรรยากาศป้า อ่าตัวจริงนี่มีหมอกหลายเนาะทุกคนตัวจริงนะมีหมอกหลายขนาดตัวจริงนะแต่ว่าอยู่ในกล้องอาจจะไม่เห็นปานใดเนาะ นี่ นานคือสิมีผักนอกเอไปเดี๋ยวน้องยูจะพาทุกคน ไปเบิ่ง เฮือนครัวเนาะไปเบิ่งหางเฮือนครัวว่าเพิ่นกะเกียมหยังแด่ทางเพิ่นเนาะทางเฮาก็สิมีอ่ามากเบงมากนั่นมากนี่เบิ่งหางเพิ่นเนาะตามประเพณีเพิ่นเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นอ่าเฮ็ดจั่งใดแล้วก็ เป็นจั่งใดเนาะเฮาก็มาเบิ่ง บ้านหินเหิบครั้งแรกเนาะบ่เคยมาจักเทื่อทุกคนบรรยากาศก็แปลกหูแปลกตาจากบ้านเฮาหลายเติบเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเจอกันที่เฮือนครัวเด้อ
โอเคนะทุกคนตอนนี้น้องยูก็มาซอย อ่า ซอยหอมนี่แล้วเราก็สิมาซอยซีนเนาะเพราะว่าเพิ่นซื้อสั่งซีนมานี่ งานแต่งก็ทุกแต่งทุกงานก็ต้องมีซีนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเจ้าสาวกันเนาะแต่ว่าเจ้าสาวอยู่ตอนใดเรายังบ่เห็นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าสาวซอกเจ้าสาวกัน อืมนี่ประมาณนี้อันนี้มันซีนหมูอ่ะ ซีนหมู
น้องบอมอาจารย์ <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้า
ซอยซีนหมูเนาะซอยซีนหมูหนึ่ง
ลาบรู้สึกว่าก้มลงสิเจ็บหัวเนาะมันติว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 
ซอยซีนหมูเห็ดลาบ <laughs> ใส่ยาไหม เมารถ <laughs>
ฮะ
บ่ได้บ่ได้อันถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะตอนน้องบอมเมารถอาการเป็นจังได๋ <laughs> ตีเขาวับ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  <laughs> บ่ไหวก็บ่บอกได้ <laughs> อย่าเว้าอย่าเว้า เฮาฮู้กันแค่นี้พอแล้วติ
จานอีก สิบจาน น้ำประดาน
อันสิซอยซีนก่อนเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนเราก็ได้ซอยซีนไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดน้ำยำผักสลัดเนาะ
มันก็จะทำคนจีเอ็ดยูทูบ
แต่ว่าผักยังบ่ทันมาเนาะเราสิเฮ็ดน้ำยำปะเมียนก่อน
ล้างงอน เออน้ำข้าวปุ้นข้าวป่า
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเจ้าสาวเนาะมาเบิ่งเจ้าสาวนี่เอ้ย
เจ้าสาวว่าซั่นแม่
<laughs> เจ้าสาวนี่เนาะ
ตายานแล้วว่าเจ้าสาวนี่
อันนี้คือ บ่งามงามนี่น่ะ บ่ต้องย้านบ่แม่น เจ้าสาวบ่เจ้าสาวผู้ดีงามเนาะทุกคนหุ่นซำนี้นะเราต้องการหุ่นซำนี้แหละเอาแล้วบ่ได้จ้าเทื่อกินเด้อก็บ่ตุ้ยจ้าเทื่อ
ตอนนี้ก็ซอยแล้วแล้วเนาะบ่แม่ บึ้งน้องบอม น้องบอมตำอีหยังน้องบอม
จักบูฮูเออตามมาแค้นจักบูฮู
แม่ ตำมาแค้นก็ว่าจากบ่ฮู้มาแค้นเด้อเป็นจังซั่น
มาแค้นจึกน้ำ
อืม
ซากเลยนะจึกน้ำมาตำ
แล้วจากก็มาล้าง ล้างมักปีแล้วทุกคนจะเอาไปเอ็ดลาบหมูเนาะ ล้างปีเอ็ดลาบหมู โอ้โห ตกจือหมดเลย
ล่าสุดค่ะ ใส่หม้อเลย
เมื่อคืนนี่ยังงามๆอยู่อ่ะดิ
คิ้วหาย
เจ้า
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเนาะ
เรียกหลาย
มันมีบทวัดทางแยกกันแล้วก็เข้ามาเลย
แซ่บบ่
ทางรถไฟมา
เอากินเมนูเมนูของเฮามื้อนี้ก็จะมา
ก็อย่าว่าข้าวปุ้นมาแม่
เออคั่วอัน
คั่วมะทั่ว
คั่วมะทั่วใส่ซีนหมูแล้วก็
อืม
ปิ้งซีนหมู
จะได้ลง YouTube นี่แหละประเด็นนะ
อืมรอบวันนั้นกระลงเนี่ยบางทีผู้เศร้ามากเด้ เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเนาะทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ โอ้แซ่บบ่น้องยู
แซ่บ
แซ่บ
ยูเป็นคนที่มักอ่ะ จ้อนน้ำมันหมู
คันแซ่บที่ป่าเลยพี่เด้อ
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ ผู้เดือผู้เดือแต่ง
ไม่หูจัก
เนี่ยจะบอกจะแล้วโอ้แซ่บบ่เนี่ยแซ่บพริก
ปิ้งซีนนี่เอื้อยเอื้อไป
ยืนนะ
ปิ้งซีน
ใส่หัวยืนนะ
เอื้อยเอื้อ
บ่ได้เป็นยามที่แมลงนี่
เอื้อ
หนาวเนาะ
เนี่ย
บรรยากาศสิบโมงเช้าแล้วทุกคนบรรยากาศยังบน
เก้าโมงเก้าโมง บรรยากาศหนาวหนาว
สิบโมงก็ แดดยังบ่เห็น
จากว่าหาอาบน้ำได้เป็นตอนเช้า
ยังมีหมอกซ้ำ
มื้อในบ้านเรามีงาน
กินอยู่ว่าประเดก อยู่บ้านเจ้าบ่มีที่ประเดก
มีประแดกแต่ว่าคนละสูตร
ว่า อันนี้คั่วปลาแดกอันนี้
แดกแม่นเขาว่า
มันเป็น
ถ้าลงยูทูบมึงจะดูปลาแดกเขาเคยกินว่าแล้วจะถ่ายอาเขาเจ้าได้
เหมือนปลาแดกอันนี้ปลากิน ปลาเค็มเนี่ย
แม่น
ประแดกห้อง
แดก
ติดมือมาสันล้างเดี๋ยวบอก
หอมเนาะ
พอได้ดีครับ
เอาไปด้วย
แซ่บไหมแซ่บไหม
ไหวแล้ว
แซ่บ ต้องลองเอื้อย
พอแล้วก็พอ
ซึมเลย
กินได้กินวะ
อุ้ยอุ้ยอย่าว่า
ด้วยพอจะเชื่อกินเหล้า
บอลนี่คือ เต็มต่อรถเต็มต่อรถ
ก็มัน
เออบอลนี้มันยังเอาบอลนี้
เมาเด้อนี่
โอ้ยพอไอ้ตุ้ยต้องกินไหนคนไหนคนน้อยคนน้อยไหน
พวกหมูมานี่มันเราสอง
คน
โอเค ทุกคนตอนนี้เพิ่นกำลังสิแต่งอาหารเนาะนี่น้องยูกำลังสิไปเฮ็ดน้องยูกำลังเฮ็ดหยังกำลังเฮ็ดหยังมีน้องยู
ซอยมะแตงเฮ็ดยำผักสลัดเนาะ ตอนนี้กะใกล้กะเตรียมอาหารไว้สิจัดงานสิจัดงานพักผ่อนแล้วเนาะ
แม่เตรียมเตรียมอาหารตอนเช้าเออเตรียมอาหารอันตอนแต่งตอนตอนเฮ็ดควันแล้ว <laughs> ว้าวก็ยังสิบ่ถือละ ก็สิประมาณนี้เนาะก็น้องยูก็สิเฮ็ดยำเพิ่นเอาผักสลัดมา
ไม่ใช่เรานะ
เออ
เราซอย
น้องยูน้องยูมาเฮ็ดอันมาซอยซอยซื่อๆนี่เนาะผักสลัดของเฮาเอามาแต่เอามาแต่ทางฝั่งฝ่ายเจ้าบ่าวเนาะนี่ ประมาณนี้เพราะสลัดเฮาโอ้โห เอ้ยจ่าทำอะไร เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ <laughs> อดเอาเด้อ <laughs> ว่าแม่นสิสวยเด้อเมื่อยบ่อดเอาเด้อ <laughs> เป็นเอาบ่เมื่อยแล้วป้าเออจ้าไว้เอ้ยจัดไอ้ไอ้จันเอ็ดผู้เดียว <laughs> นี่เนาะนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดลาบ อันนี้เพิ่นก็เป็นเครื่องปรุงเออเป็นซีนเฮ็ดลาบเนาะนี่เนาะอืม งานต่อมื้อนี้ก็จะมี มีนี่นี่คือน้ำข้าวปุ้นนี่เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำข้าวปุ้นหมู่บ้านหินเหิบเนาะนี่ป๊าดที่โตทุกคน ส่งแซ่บขนาด งานดองมื้อนี้ก็จะมี อ่า ลาบหมูแล้วก็ มียำผักสลัดแล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ งานดองมื้อนี้เนาะ อาหารในการแต่งงานดองมื้อนี้เดี๋ยวเราสิมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเด้อทุกคน
ตอนนี้เราก็สิพากันมาเฮ็ดน้ำยำผักสลัดเนาะนี่ คั่นเครื่องยำเนาะ
มันยังไปจับแก้วนี่ก่อน จับลงไปให้เลย
ทางนี้ก็วุ่นวายทางนั้นก็ <laughs> เตรียมตัวจัดงานโอ้ทุกคนเอ้ยขนาดว่าเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่นี่เนาะยังขนาดว่ายังส่ำนี้ถ้าว่าเป็นงานใหญ่นี่แฮ่งบ่ว่าเลยเนาะ
โอ้โหโอ้โห
อันนี้อันนี้เราจะเอ็ดน้ำยำผักสลัดเนาะ หลังจากเฮ็ดลาบแล้วก็สิมาเฮ็ดผักสลัด
โรยไฟไว้
ทางนี้เราก็สิซอยมากมันเผาเนาะบะบะเพิ่นว่าจะเอาไปเสิร์ฟน้ำยำผักสลัดแต่ว่าสุดท้ายผักสลัดก็คั้นแล้วแล้วสิได้กินเนาะบัดนี้ <laughs>